สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ เอาจรวดคืนไป กองทัพอิสราเอลปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตึกที่ยิงจรวดใส่ทหารอิสราเอลดับสยองคาที่ และรถปราบดิน D เก้า ของกองทัพอิสราเอลเคลียร์ทุ่นระเบิดที่อยู่ตามใต้ดินที่กลุ่มฮามาสวางระเบิดไว้หวังจะเล่นงานทหารอิสราเอลแต่รถปราบดินมาเคลียร์ได้ก่อน และกองทัพอิสราเอลเผยพบซากขีปนาวุธของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนที่ยิงใส่ประเทศอิสราเอลแต่ร่วงตกในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลทั้งที่ยังมีระเบิดอยู่นำไปตรวจสอบและหาข้อมูลต่อไป และกองทัพอิสราเอลเผยจับกุมชาวปาเลสไตน์ที่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาจากการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับอิสราเอลพอกลับมาเข้าร่วมการก่อการร้ายอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน Houthi และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน Houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านั้นไม่ให้มาทำร้ายประเทศอิสราเอลได้ต่อไปและการโจมตีสวนกลับอย่างสาสมไม่ให้เหิมเกริมมาทำร้ายประเทศอิสราเอลได้อีกโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับเหิมเกริมยิงจรวดต่อต้านรถถังนะครับที่หลบอยู่ในตึกที่พวกเขากบดานอยู่ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่มีพลเมืองชาวปาเลสไตน์อยู่บริเวณแถวนั้นด้วยนะครับแต่กองทัพอิสราเอลนั้นก็ไม่ยอมปล่อยให้ฮามาสมาดักเล่นงานกองทัพอิสราเอลได้แบบนี้นะครับจึงได้ตรวจการหาตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตึกต่างๆพบว่ายิงจรวดนะครับยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังออกมาจากตึกแห่งหนึ่งตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ยึดมือถือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้และพบว่าเขายิงจรวดต่อต้านรถถังมาจากตึกดังกล่าวจึงส่งพิกัดไปให้เครื่องบินรบเทพอิสราเอลและเครื่องบินรบเทพอิสราเอลก็โจมตีใส่ไม่ยั้งบริเวณดังกล่าวนะครับจนทำให้ตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาที่ยิงจรวดต่อต้านรถถังใส่รถถังเทพและหน่วยทหารของอิสราเอลดับสยองคาตึกไปในที่สุดนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏจึงจะเห็นได้ว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสแต่งตัวเป็นพลเรือนนะครับแฝงตัวไปกับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเพื่อที่จะดักเล่นงานทหารอิสราเอลแต่กองทัพอิสราเอลนั้นก็ไม่ยอมให้ฮามาสทำแบบนั้นอีกต่อไปนะครับจึงได้ใช้การตรวจการที่แม่นยำนะครับว่าฮามาสนั้นอยู่ตรงไหนจะแต่งตัวเป็นชาวปาเลสไตน์หรือแต่งตัวเป็นอะไรก็ตามในเมื่อพกอาวุธมาเล่นงานทหารอิสราเอลแล้วก็จะต้องโจมตีให้สิ้นซากให้ได้จึงนำมาสู่คลิปนี้ไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่ทำให้ทหารอิสราเอลน่าจะมีความเสียหายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ทำให้ชีวิตของสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ดักเล่นงานทหารอิสราเอลในตึกแห่งนี้นะครับ ดับสยองคาตึกเลยทีเดียวไม่น่ารอดแน่นอนนะครับ ถูกระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับ จะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี กลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยเศษอิฐเศษปูนในพื้นที่ฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องต่อไป จากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองด้วยนะครับ ที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอล มาบุกเข็นฆ่าชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแบบนั้นสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของรถปราบดิน ดี เก้า ของกองทัพอิสราเอล ที่งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ใช้ยานพาหนะชนิดนี้ในการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยนะครับ ที่ใช้ทั้งเคลียร์ทุ่นระเบิด และใช้ทำลายตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับ หากเดินไปบริเวณที่ต้องการปฏิบัติการทางทหารหรือค้นหาตัวประกัน จะได้ไม่เหยียบกับระเบิดได้นะครับ จึงนำมาสู่การใช้รถ ดี เก้า นะครับ หรือรถปราบดินของกองทัพอิสราเอลที่ได้รับมอบจากอเมริกานะครับ และมีผลิตเองด้วยใช้เคลียร์ทุ่นระเบิดนะครับ หากฮามาสฝังอยู่ในบริเวณที่ดินที่ไหนก็ตาม ถ้ามีรถปราบดินไปเคลียร์ก่อน ก็จะทำให้ขาของทหารอิสราเอลหรือยุทโธปกรณ์รถถังยานเกราะของกองทัพอิสราเอลจะได้ไม่โดนระเบิดเล่นงานนะครับ ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลเผยให้เห็นว่ารถปราบดินก็มีส่วนร่วมทุกสมรภูมิในฉนวนกาซานะครับ ที่กองทัพอิสราเอลใช้ในการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสควบคู่ไปกับการโจมตีทางภาคพื้นดิน และการโจมตีทางอากาศนะครับใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากนะครับ ถ้ามีรถปราบดินเหล่านี้อาจจะทำให้ทหารอิสราเอลเป็นอันตรายมากกว่านี้นะครับ ดีที่กองทัพอิสราเอลปฏิบัติการใช้รถปราบดิน ดี เก้า และยานพาหนะอื่นนะครับร่วมด้วยเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและรักษาชีวิตของทหารอิสราเอลให้ได้มากที่สุดนะครับ จึงนำมาสู่การเห็นปฏิบัติการรถปราบดินของกองทัพอิสราเอลควบคู่ไปกับการปฏิบัติการทางทหารของกองทัพอิสราเอลเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้ในฉนวนกาซาทางพังภาคพื้นดินและทางอากาศแบบนี้นะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลต้องรอบคอบนะครับ เพื่อไม่ให้ชีวิตทหารอิสราเอลนั้นไปแลกกับชีวิตของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่คุ้มค่าแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะว่าฮามาสเกิดมาเพื่อเข่นฆ่าประชาชนผู้อื่น แต่กองทัพอิสราเอลเกิดมาเพื่อปกป้องแผ่นดินของตัวเองนะครับ และช่วยเหลือตัวประกันออกมาจากเงื้อมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายให้ได้นะครับ จึงนำมาสู่การปฏิบัติการร่วมของรถปราบดิน และกองกำลังภาคพื้นดินรวมถึงกองทัพอากาศของอิสราเอลควบคู่กันไป และข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลเผยว่ากลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนะครับ ได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลมาใส่ประเทศอิสราเอลนะครับ แต่ก็มีลูกนึงที่กองทัพอิสราเอลพบว่าตกอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีผู้คนในพื้นที่ของประเทศอิสราเอล คาดว่าน่าจะตกโดยไม่โดนอะไรสกัดนะครับ แต่ตกเพราะว่าไปไม่ถึงจุดหมายที่ต้องการหรือยิงไม่แม่นนะครับพี่น้อง ส่งผลให้ร่วงตกในพื้นที่ที่ไม่มีผู้คนอยู่อาศัยในประเทศอิสราเอลนะครับ จึงนำมาสู่ภาพนิ่งเหล่านี้ไปในที่สุดที่กองทัพอิสราเอล รายงานว่าได้ปฏิบัติการปลดขีปนาวุธพิสัยไกลที่ยังมีวัตถุระเบิดตกค้างอยู่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมของกลุ่มกบฏ Houthi ที่ยิงมาจากเยเมนนะครับ ซึ่งถูกค้นพบระหว่างการดับไฟป่าของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่ช่วยดับไฟป่าในพื้นที่เมืองเบตเชอร์เมสนะครับ โดยซากขีปนาวุธเหล่านี้ที่มีระเบิดอยู่นะครับ จะส่งไปตรวจสอบที่ห้องปฏิบัติการของหน่วยยาฮารอม หน่วยวิศวกรการสู้รบของอิสราเอลนะครับ ที่มีขีปนาวุธจาก Houthi หล่นใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลรอยต่อกับปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์แบบนี้นะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ระเบิดนะครับพี่น้อง หรือระเบิดบางส่วนแต่ทำให้มีระเบิดยังตกค้างอยู่ในจรวดลูกนี้นะครับ ทำให้กองทัพอิสราเอลดับไฟป่าพอดีและมาเห็นพอดีจึงนำมาสู่การเก็บไปตรวจสอบต่อไปนะครับ พบว่ามีขีปนาวุธลูกนี้มีระเบิดบรรจุอยู่ภายใน หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะครับ ที่ยังไม่ระเบิด และก็โชคดีนะครับที่เจอก่อนไม่เช่นนั้นถ้าหากว่ามีใครไปเหยียบหรือไปโดนก่อนอาจจะทำให้ระเบิดขึ้นก่อนได้ แต่กองทัพอิสราเอลก็ได้เก็บกู้ได้ทันท่วงทีในที่สุดนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่นักโทษที่กองทัพอิสราเอลปล่อยตัวไปนะครับ ที่เป็นนักโทษชาวปาเลสไตน์ปล่อยตัวกับตัวประกันชาวอิสราเอลที่ถูกฮามาสปล่อยตัวออกมานะครับ งานนี้มีข่าวรายงานว่ากองทัพอิสราเอลจับนักโทษชาวปาเลสไตน์กลับเข้าคุกใหม่นะครับ เนื่องจากไปเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลและช่องโทรทัศน์ของปาเลสไตน์รายงานว่ากองกำลังของอิสราเอลได้จับกุมสี่คนนะครับที่เป็นชาวปาเลสไตน์ที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากการแลกเปลี่ยนตัวประกันล่าสุดนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลปล่อยตัวไปไม่นานนะครับ ก็พบว่ามีการก่อการร้ายกันซะแล้วที่จะมาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอล โดยสมาชิกชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงหรือที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายในเขตฉนวนกาซาที่เพิ่งถูกปล่อยตัวและจับเข้ามาใหม่นั้นมีสี่คนนะครับ ชื่อคนที่หนึ่งนายมาการเร็ตอันลาอี คนที่สองนายมิสราอาฟานา คนที่สามนายอับดุลลาบันวาเลต คนที่สี่นายซามีโซบากินะครับ ที่กองทัพอิสราเอลจับกุมตัวมาใหม่นะครับหลังพบว่าเกี่ยวข้องกับกิจกรรมก่อการร้ายที่ฮามาสดำเนินการอยู่นะครับ จึงจับเขามาอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่งปล่อยไปแท้ๆแต่กลับมาก่อการร้ายอีกสุดท้ายก็อยู่ในคุกอีกต่อไปนะครับพี่น้องไม่เข็ดไม่จำสุดท้ายก็ต้องกินข้าวแดงในคุกต่อไปแบบนี้ ซึ่งก็เหมือนกับหนังเรื่องวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่ของประเทศไทยที่กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้เลยนะครับพี่น้องแอดมินข่าวเหล่านี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ